Hey friends, how are you today? I hope everybody is good and living the happy and safe life at the home in the situation of COVID nineteen. Today I will explain with you about the this bonsai plant. So let's go start about the quality, variety and how to fill this plant. First of all, you will know the name of the this plant. What is the name? You can read also in Thai language. What is the name? I try to show you very well. Uh, you can you can see here they have the written the name in Thai language. Makhawan Rangsan, Makhawan Rangsan, and then you can see the lips of the this one. Uh, this lips is very beautiful and bigger one also. Is you can see the size of the lips is very big, and you will know the colorful lips. This is the beautiful lips, not flower lips, beautiful lips. I want you can know in Thai language about the, this plant, and first of all I share the idea about the, this plant in Thai language. So can you explain what is the what is the name of this plant?
อันนี้เป็นชื่อบอนสีนะคะ มัฆวานรังสรรค์ เป็นบอนโบราณหายากเช่นกันนะคะ บอนสีมัฆวานรังสรรค์เขาจะมีความสวยงามแล้วก็โดดเด่นมากเลย
อ่าฮะ
อ่า
มัคควานรังสรรค์
มัฆวานรังสรรค์ค่ะ
โอเค
ลักษณะใบนะคะ ก็จะเป็น อ่า เป็นรูปเหมือนรูปใบโพธิ์นะคะ
อ๋อเป็นรูปใบโพธิ์
ใช่ค่ะเหมือนรูปใบโพธิ์ใช่ค่ะ ลักษณะใบกระดูกเขาจะเป็นสีแดงนะคะ
อือฮึ
ขอบใบจะเป็นสีเขียว แล้วก็
อือฮึ
จะมีหยักเล็กน้อยนะคะ
อือฮึ
แล้วก็เขาจะมีแต้มจุดสีขาวด้วยนะคะ
อ๋อมันมีหลายสีมันมีสีแดงสีเขียวสีขาว
ใช่ค่ะ มีหลายสี ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วกระดูกเขาก็เป็นสีแดงเข้มเลยเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ
กระดูกก็เป็นสี สีแดง สีแดงเข้มนะครับ อือฮึ
นะคะ แล้วก็
มันมีทั้งหมดมีสามใบนะครับแล้วก็ใบ
ลักษณะใบนี้ลักษณะใบนี้ใช่ค่ะ ใบนี้ก็จะมีแดง นี่คือใบใบอีกหลอดหนึ่งนะคะที่เขาแตกออกมาแล้ว
อ่าฮะ อ๋อมันสวยมากเลยครับ
ใช่ค่ะ ใบเขาจะสวยมาก
เป็นเป็นใบโพธิ์
ค่ะ เขาจะกัดสีตั้งแต่แทงหลอดขึ้นมาเลยนะคะ
อืม
เหมือนพวกชายชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากที่ อ๋อเป็นชายชนจากที่ starting point เลย
ใช่ค่ะ ค่ะ จะแดงขึ้นมาเลย
อ่า
นะคะ จุดก็จะมีมาเลย อย่างเช่นใบเนี้ยนะคะ ที่แทงขึ้นมาใหม่
มีทั้งหมดมีสามใบนะครับใบสามก็
ใบนี้แทงขึ้นมาใหม่
อันนี้
ลักษณะใบใบนี้ก็จะออกแผลงนิดนึงนะคะ แต่เขายังมาออกมาไม่หมด
อือฮึ
เนี่ยค่ะ ใบเนี้ยยังไม่ได้แทงหลอดออกมาทั้งหมด
อืมเขา
ใบเขาเหมือนจะอ่าเป็นแฉกด้วยใบเนี้ยนะคะ แล้วเขาก็จะมีฮาร์ปด้วย
อ๋อใบหัก
เนี่ยค่ะ ใช่ค่ะฮาร์ปเลยค่ะ
โอ้สีแดงมากเลย
ใช่ค่ะ อันนี้เขายังไม่ได้ยังไม่ได้
แดงแดงเลย แดงเลย
ยังไม่ได้โตยังไม่ได้พรุ่งนี้น่าจะเห็นใบเขาเต็มที่อะค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นใบใหม่
ใช่ค่ะ
อ๋อหลอดใหม่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ หลอดใหม่ก็จะเป็นฮาร์ปเลยค่ะแดงฮาร์ปเลยแล้วก็ใบเขาจะแผลงออกมาเป็นแฉกด้วยนะคะ
เป็นฮาร์ปเลยครับ อือฮึ ต้นต้นอันนี้เป็นบอนสีมันหายากนะครับ
เป็นบอนสีค่อนข้างหายากค่ะ เป็นบอนสีโบราณที่ที่สวยแล้วก็ควรสะสมไว้นะคะ
อ่า อ่าฮะ อ่า แล้วก็ดูจากดูจากข้างล่างใบมันนะครับมันเป็น
ค่ะ
จะมีใบ
ก้านใบเขาจะเป็นสีดำ
อ๋อก้านใบเป็นเป็นสีแดง
ค่ะ ค่ะแต่สำหรับใบที่แตกเป็นหลอดออกมาใหม่เนี่ย
สีแดง
ก็จะเป็นสีแบบ น้ำตาลอมแดงนิดๆอย่างเงี้ยค่ะ เราจะเห็นได้ชัดเจนเนี่ยพอแก่ไปก็จะเป็นสีดำ
อ๋อ สีดำ
สีดำจนถึง
ทิ้งที่
สะดือเลย
อ๋อ
ชนสะดือเลย
อ๋อแข็งมาก
นะคะ หูเขาเนี่ยจะฉีกถึงสะดือเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือหูเขา
อ๋อ ของเขา
ค่ะหูฉีกถึงสะดือเลย
อ๋อ
นะคะ
สวยมากนะครับสีมันสวยครับ
สวยมากค่ะ ค่ะ เป็นบอนโบราณ
เป็น
ที่ควรสะสมค่ะสำหรับคนที่เอ่อรักบอนสีก็น่าจะต้องเก็บไว้
อ่า
นะคะ
ทีนี้ทีนี้
ลักษณะการปลูก
อืม
นะคะ ตอนนี้ก็จะมีใบก้ามปูใบมะขาม ผสมพีชมอสด้วยก็ดีนะคะ เพราะจะทำให้เขาแข็งแรงแล้วก็โตไว แล้วก็ปุ๋ยออสโมโคส
ตัวใบ อ๋อสโมกโคดเหรอ
ค่ะ ปุ๋ยด้วยเม็ดเล็กๆนะคะ
อ๋อ เม็ดสีเหลืองนะครับ
ใช่ค่ะ
เวลาใส่มีประโยชน์เยอะๆต้นไม้จะขึ้นมาเร็วด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วก็เวลาเลี้ยงเขาก็ให้มีน้ำรอเขาไว้ด้วยนะคะเพราะเขาใช่ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้เป็น ถาดถาดรองน้ำนะครับ
เขาจะ
ให้ให้มีน้ำลัดขึ้นมาเร็วนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่ารากเขาจะดูดอาหารจาก
อืม
น้ำด้วย นะคะถ้าสมมุติรากเขา
อ๋อ
ออกมานอกกระถางแล้วก็ค่อยเปลี่ยนไซส์กระถางให้เขา
อ๋อ
นะคะ
ก็เป็นอันนี้เป็นวิธีปลูกนะครับวิธีเป็นปลูก
ค่ะ
บอนสีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นการไว้มันสปอต
ให้เขาเป็นแบบออกเป็นพุ่มอะค่ะ
อ๋อโอเค
ค่ะ
ใครใครอยากซื้อก็ซื้อได้ไหมครับ
เดี๋ยวจะมีผ่าหัวอยู่ค่ะ อันนี้ก็มีหัวเหมือนกัน
อ๋ออันนี้มีหัวใหญ่มาก
ใช่ค่ะ ยังไม่ได้ผ่าเหมือนกัน
อันนี้ อันนี้ยังไม่ได้ฝาหัวแต่หัวจะขายได้
ค่ะ
ต้นก็เพ่งเล็งเพ่งนะครับ
แล้วค่อยก็ค่อยผ่าแล้วก็ค่อยแบ่งให้เพื่อนๆถ้าคนไหนสนใจนะคะ
อืม โอเคจะให้เขียนไปที่คอมเมนต์นะครับแล้วก็ ให้แชร์กับเพื่อนแล้วก็ให้ถูกใจด้วยนะครับแล้วก็ subscribe channel ด้วยนะครับ แล้วก็ใครมีอะไรก็ติดต่อได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เจอกัน วิดีโอใหม่ แล้วก็ ต้นใหม่ใหม่นะครับบอนสีใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับโชคดีครับ